ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ ก็มีเหรียญมาให้ เพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่ๆนะครับ ได้ชม นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญทองแดง นะครับ เหรียญ ไหว้ข้างนะครับ รุ่นแรกของพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะ นะครับ นี่นะฮะแต่ว่าสึกเยอะมากนะฮะมองแทบไม่รู้เรื่องแล้วนะ แต่ว่ามอง มองยังไงดูนะครับ สึกมากแล้วนะครับเหรียญนี้สึกสึกนะครับ นี่เป็นเหรียญ แห่ง ประสบการณ์นะครับที่สุดของวัตถุมงคลนะครับ ที่หาพบเจอได้ยากมากนะ นะครับเพราะไม่ค่อยมีนะครับ นะครับสึกสึกสึกนะก็สึกจริงๆนะครับ นะครับปีก็ประมาณปีลึกนะครับปีประมาณสองสี่เก้าแปดประมาณนั้นนะสองสี่เก้าแปด สองพันห้าร้อยอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ นะครับถ้าไม่คลาดเคลื่อนนะ นะครับเหรียญนี้ ได้มานานมากแล้วนะครับ นี่เลย เอาขออนุญาตเปิดเปิดไฟแป๊บนึง อืม โอเคเย็นเย็นตา นะครับ สึกนะครับ ไม่อยากแกะนะครับมันเป็น อันนี้กรอบอจาก ออโรรานะครับ นะครับ มันจะไปหมดแล้วนะครับ อืมมองไม่รู้เรื่องแล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์ นะครับดูข้างหลังข้างหลังมันจะเป็นนะครับ ยันนะครับเป็นเป็นคาถานะครับอ่า แต่มองไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ไปหมดแล้ว เห็นพอท่านคล้ายไว้ข้าง นะครับเหรียญนี้น่าจะ เป็นเหรียญที่ขออนุญาตหลวงพ่อนะครับจัดสร้าง นะครับ จัดสร้างน่าจะนำไปแจกที่นู่นนะครับที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นเหรียญไข่นะครับรุ่นแรกของพ่อท่านคล้ายนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับใครมีเหรียญนี้นะครับเอามา โชว์ให้ดูหน่อยครับ นะครับ ผมมองตอนนี้ส่องยังไงก็ไม่เจอละนะครับเหรียญสึกมาก นะครับ เส้นในกระถางธูปนะครับ สายมือนะครับ ด้านหลังอ่ะนะครับถ้าว่ายังมี ตัวหนังสืออยู่นะครับ จะมี ขีดตรงทอตัวทอนะทอทหารนะครับ จะมีขีดตรงทอนะครับเอ่ออันนี้ส่องไม่เจอแล้วนะครับไปหมดแล้วนะครับตัว หนังสือตัวยันนะครับ ตัวคาถานะ พุทธ พุทธังอรหังพุทโธนะครับธัมมังสังฆังนะครับอยู่ด้านหลัง นะครับถ้าเพื่อนๆมีก็ เอามาชมดูนะครับ ทอทอขีดนะทอขีดนะครับลองดู นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวขอ นะครับจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอาเอามาให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ